โอ้ สโลแกน โดนแล้วครับผม กินคำมือนะ สวัสดีครับนะที่รับชมทุกท่านนะครับวันนี้มาที่แม่งัดครับผมวันนี้น่าจะเต็มวันครับ วันนี้ก็ ตอนนี้เอาเรือลงก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ยังไงนะครับ จะได้ไหมติดตามชมครับผม สวัสดีครับผม มีก้า ลงมั้ยเนอะ <laughs> ไปทั้งคนทั้งเรือนะครับ ชาติกา บุยใส่บุยใส่ แหมมักโคครับมักโคโดนแล้วมักโค เนี่ย เห็นไหมครับ ซิงกิ้งมักโคครับผม
โอ้ลืมเปิด ลืมถ่าย
ซิงกิ้งมักโคครับผม
ยกเลยเนาะ
เอากำ ซิงกิ้งมักโคครับ ปลากัดเป็นหลุดสะดุดทุกโคทุกตอ แค่ สโลแกนก็น่าใช้แล้วครับผม
ถ่ายได้ว่ากู
เปิดเอาเบรกเอาแหม ปลด เยี่ยม โดนแล้วครับผม โอ้โห
เย่ ยกเข้ามาสวิง
เดี๋ยวดูก่อน สวิงสวิงสวิง
โอ้พาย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 เอ้ย โอ้พาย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 
ยกละ
นี่ว่าพายนี่มันร้อยเหรอ
ยกละ
ตรงใจละ
ต้องใจครับ
ก็ดี
กินไหน
เนี่ยกิปเปอร์ก็มีกิมก็มีเนี่ย
อ๋อ นี่อันตราย กินขำมือนะซื่อโอ้
อะไรวะนั่น
กินขำมือนะซื่อ <laughs> อะไรก้มกับใจ
ก็ดีนะคะ โอ้ย อุ้ย
มาอีกแล้ว มันกินยังไง
เฮ้ยมันกินกระดีสีนั้นเหรอ
ไหนเหยื่อมัน เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ ปลา อ๋อ ปล่อยกะยะ
น่าจน
โอ้นั่นแปลว่า ปล่อยนะครับ ปล่อยไปเถอะ
ทางหกกัน เดี๋ยวก่อนฟังดิ้นตะกะไปเห็นก็เดียว ไปละ
ปลากัดเป็นหลุดสะดุดทุกโผทุกต่อ แค่สโลแกนก็น่าใช้แล้วครับ ขอ confirm โดนครับผม โดนแล้วครับ มาอีกแล้ว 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 มาอีกแล้วครับท่าน
ดีอะ
อันนี้ <laughs> ขามันมีปืนน้ำ ขอกินหน่อยไหนนี่กิน โอ้ใส่หมอหมอ
ฝาก
โอ้ ซิงกิ้งมักโคครับผม ปลากัดเป็นหลุด สะดุดทุกโค ตอ ตักเองครับ นี่ ซิงกิ้งมักโคครับผม โอ้
โอ้ อะไรนะ
เกือบเอ้ย เอ้ย เอ้ย นั่นว่า
เฮ้ย
สวิง
ต้องก่อนเนอะ
ชิบหายละ
เฮ้ยมันต้องมีกูอะ
มีเยอะแยะเลย ทำไมสวิงมันเป็นอย่างนี้
ต้องสวิงมัน
ทำไมสวิงมันเป็นแบบนี้ อืม
จะหลุดไหมเนี่ย
รถ เออนั่นแหละ
ปล่อยไหม
ตายแล้ว ไปเลย
ปล่อยนะครับ มันเหมือนมันแบบสบายอ่ะ
ไปเลย
ถ้ามันแบบสบายนี่ควรจะปล่อย
ใส่เลย ถึงตีเลยนะเลย